เห็ดปวกตาบ สองดอก จกเอาก่อนจกเอา มีดก็หักพอมีด
อืม
โอ้ย ขามันได้บ่ล่ะ
อืม
เออได้อยู่ เห็ดปวกตาบพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับต้นกับไอ้กรครับก็สิพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดครับ กะตอนนี้เฮาก็อยู่ป่าแล้วเนาะครับเนาะกับฝนก็ตกตกเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ อยู่เรือนมันรินค่อยๆครับแต่ว่า ขับรถมาเรื่อยๆครับพี่น้องมันก็ตกเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นเนาะครับเนาะก็ได้มาแล้วครับได้มาแล้วก็เลยจั่งใดก็ พาเข้าป่าคือเก่าล่ะครับพี่น้องมันได้เปียกแล้วเนาะ มาครับมาลุ้นนำกันครับสิหมานหรือบ่หมานครับพี่น้องเปียกมันยอดแล้วครับตอนนี้ มันแม่นบ่หลายก่อนคือบ่มีที่ทาว่ามันสิเซาตกนะ ตกหนักมาก ตกหนักแล้วนี่ตกรินๆตอนมาเมื่อเช้าตกรินๆครับพอมาฮอดป่าจั่งใดตกหนักคักหนักแน่ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับ
ดอกไก่ดอกแรก
เห็ดเขาไข่ดอกแรกครับพี่น้องฝนก็ตกค่ำ
อืม
ตอนที่แรกอยู่เรือนมันตกรินๆแล้วเด้ครับว่ามาฮอดป่า แห้งๆครับพี่น้อง
นี่อีกแล้วนะ
โอ้โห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  มามามาเอามาเร็ว
พยายามพยายาม อืม
อืมเอาเอาเอาเปียกมายอดเบิดแล้วเจ้า ไปย่างต่อ ลุ้นนำกันครับพี่น้องสิหมานให้บ่หมานให้สิเปียกมันยอด
อีดอก
ฮะ อีกดอกหนึ่งบ่เอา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 มาเลย เย็นชุ่มฉ่ำแล้วครับพี่น้องกลับไปต้องจะได้กินอันนี้ตัวนี้
ดอกตูม
กลับไปต้องได้กินยารัดไว้แล้วครับ ย้านเป็นหวัด
ไปทางไหน
นั่นแหละต้องไปเลย
อืมสวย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  ดีแล้ว
อ่าพี่น้องสามสี่ดอกครับ
อ๋อสวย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 
อืม
สวย อืม
พ่อเฮ็ดปวกให้แน่นอนเฮ็ดปวกแต่น้ำเนาะทายไปยุ่ง
แม่นครับ
ข้ามค่ะ
นี่ครับเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็มาหาเห็ดนำครับพี่น้องฝนตกตก
อย่าลดไล่
มาครับมาม่วนนำกันครับพี่น้อง
ตอนละใจ
มากัน
เห็ดเผิ้งขาลายครับนี่ กับเห็ดเผิ้งหวานดอกหนึ่งนั่นเห็ดเผิ้งหวาน
อืมสองดอก อืมครับ
ก้อน ดอกหนึ่ง เห็ดเขาไข่ขาวครับพี่น้องดอกบักใหญ่หนึ่ง อาจสิบ่ค่อยได้ยินเสียงเว้าแหน่เด้อครับพี่น้องหนาวครับข้างกะตันไฟเอ้ยข้างกะตันไฟไปนะข้างกะไตสั่นงางๆงักอยู่ อีกฝนละหนาวครับพี่น้อง บางหม่องก็มืดบางหม่องก็แจ้งครับพี่น้องอยู่ในป่า หม่องใดไอ้ต้นไม้มันบ่หนา แดดมันก็ส่องลงมามันก็มาถือไอ้เห็ดเห็ดเนาะครับเนาะมันก็สิเป็น เป็นแจ้งหม่องใดต้นไม้หนาๆก็มืดๆครับพี่น้อง ต้องได้ใช้แฟลชโทรศัพท์ช่วย นะครับพี่น้องหากันต่อครับ หนาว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  เห็ดออกให้ตูม ครับ บางตูมก็น้อยหน่อยก็บ่เอามันดอกครับตอนนี้ก็พอกินได้อยู่ก็เอาครับ นี่ครับตูมหนึ่งครับ กำลังขึ้นครับพี่น้อง ดอกง่ายครับพี่น้องดอกนี้ ถ้าฝนมาตกใส่นี่คือสิแข็งแกระแดอย่างดีแม่ก่อน เห็ดปวกครับพี่น้องงัดขึ้นมาก่อนมันนี่ขามันยาวอยู่เด้
อืม
เออเรียบร้อยมีด โอ้ยเนาะ
ความมีดอันใหญ่มาไม่เอา
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้สิได้เอามือเขี่ยๆเอา
อืม
เห็ดปวกตาบ สองดอก จกเอาก่อนจกเอา มีดก็หักคอมีด
อืม
โอ้ย ขามันได้บ่ล่ะ
อืม
เออได้อยู่ เห็ดปวกตาบพี่น้องครับ มีดหัก
อืม
อืมสองดอกคุ้มค่าบ่กับมีดหักคุ้มอยู่ดอก
อืม อืมทำไม
แม่นครับ <laughs>
ได้แน่เลยไปเลยพ่อแกงหรือไป
ได้แกงแล้วครับ มื้อนี้หลายแต่ดอกตูมครับพี่น้อง ดอกตูมดอกกำลังขึ้นใหม่ครับ ถ้าแม่นฝนบ่ตกใส่นี่ คือสิมีแต่ดอกแข็งๆ นี่ครับเบิ่งดอกนี้แหน่ล่ะ โอ้ย ถ้าแม่นฝนบ่ตกแหน่ก่อน มันสิแข็งคือจั่งดอกเมื่อวานไหม ที่เราเก็บรุ่นเมื่อวานมีแต่ดอกแข็งแข็ง ย่างหลงป่าหลงดงอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ นึกว่าเจ้าของย่างขึ้นไปสูงแล้วย่างวนกลับมาหารถคืนพะนะ พี่น้องครับผมสิพามาเบิ่งพี่ป่า ป่าเห็ดอันนี้พี่น้องป่าเห็ดเผิ้งหวาน พี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่าเก็บช้าช้าเก็บช้าช้าเก็บเร็วเร็วแหน่ เก็บช้ามันน่าเบื่อ ก็บ่ได้ไปเก็บแข่งผู้ใดเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ ก็จักสิฟ้าวไปไสผมก็บ่เข้าใจคือกัน เอ้า นั่นล่ะ เก็บส่ำที่เก็บได้นั่นล่ะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับย่างมาพ้อเห็ดไคครับพี่น้อง เป็นหมู่อยู่แนมมาทีแรกก็แม่นเห็ดพิษ ยังได้รอดตัวไอ้กรอยู่ ไอ้กรมาเบิ่งเห็ดพิษว่านะ ย่างมาเบิ่งใกล้ใกล้แล้วเป็นเห็ดไคครับพี่น้อง มาครับพี่น้องครับ เห็ดไคออกเป็นหมู่เลย เห็ดไข่ขาวครับพี่น้อง กำลังสิบาน ก็เสียดายอยู่พี่น้องมันถูกฝน ถ้าบ่ถูกฝนนี่คือสิแข็งกะแด้อยู่พี่น้อง
อืมก็ยังแข็งอยู่
อืม เพิ่นดอกหนึ่ง สำหรับพี่น้องอยากรู้เนาะครับว่าต้นกับไอ้กรไปเก็บอยู่ป่าใดครับพี่น้อง บ่เคยบอกหมายจักเที่ยจั่งซี้นะครับเนาะ ก็ต้นกับไอ้กรนะครับก็อยู่ บ้านดงหมากไฟ อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ต้นกับไอ้กรก็สิเก็บเห็ดอยู่แถวแถวบ้านนี่ล่ะครับ ก็คือเก็บอยู่อำเภอโพนทรายนั่นเองครับพี่น้อง ก็บ่ได้ไปป่าใดดอกครับ ก็เก็บอยู่แต่แต่อำเภอโพนทรายบ้านเจ้าของนี่ล่ะครับพี่น้อง แล้วก็บางคนมันก็ถามเนาะครับเนาะว่าบ้านดงหมากไฟนี่ อยู่จังหวัดใด มันสิมีบ้านดงมะไฟอยู่สกลนครจั่งซี้นะครับ แต่ว่าบ้านผมนี่ชื่อว่าบ้านดงหมากไฟนะครับเนาะ บ้านดงหมากไฟ เอ๊ย บ้านดงหมากไฟ อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง พู้นอีกก่อนดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง
นี่ดูเลย
เออ ข้างในก็มีอีก เอามาก่อน ฝนกำลังเริ่มเอี้ยนครับพี่น้อง หลังจากที่มามื้อเช้าคิดว่าอยู่เรือนมันเอี้ยนเนาะ คิดว่าอยู่ทางพี้ฝนสิบ่ตก หรือคิดว่ามันสิตกไอ้เบาเบา นี่ก่อนดอกหนึ่ง แต่ว่าพอมาฮอดป่า โอ้ย ตกบักอย่างแรง บัดทีนี้มันเปียกแล้วก็ ว่าเจ้าของได้มาแล้วครับพี่น้อง ก็เลยหาต่อเลยครับ มันเปียกแล้วเนาะครับเนาะ หาเรื่องเปียกๆนี่แหละ เห็ดก็ออกดีอยู่ดอกครับพี่น้องแต่ก็เสียดายอยู่ฝนมันตกห่ำ
เอามันดอกนี่
เอา นั่นแหละ เห็นแต่ขามัน พุ่นดอกหนึ่งข้างหลังเจ้าพุ่น
นี่
อืม ดอกน้อยๆหลายหลายพี่น้องดอกกำลังโผล่
อืม เละ
พุ่นครับเห็ดไข่ดอกหนึ่งอยู่ในหนึ่งดอกใหญ่
อืม
ปลาขามัน ไข่ครับพี่น้องไข่ อืมไข่เดียวบ่นี่
ว่า
ขึ้นล่า
น่า
บ่ได้ใจโอ้ยเสียดายพี่น้องขึ้นล่าครับ ไข่อีกแล้วครับไข่ เอามาเช็กก่อนไข่เห็ดระโงกบ่ นะ เห็ดเขาไข่ครับพี่น้องเห็ดไข่เป็นจุ่มเลย ออกเป็นจุ่มเลยครับนี่ อืมเก็บสองดอก มันถูกฝนเนาะแต่บ่ถูกฝนนี่โอ้ยคือสิงามคัก เขาไข่ขาวครับ
ใส่เต็มเลย
อืม เป็นครับดอกหนึ่ง อยู่ทางพี่ สามดอกของต้นอาจารย์
ไหน
คุณสี่ดอกคุณเอาดอกนี้มาก่อน มันกำลังขึ้นครับดอกบานจะบ่ค่อยเห็นดอก ดอกตูมมาหลาย นี่ดอกหนึ่ง
ไหน
บ่ทันเห็นบ่ยัน นี่ เห็ดปวกก็กำลังออกครับพี่น้องครับ มีดก็หักพอมีดเนาะมื้อนี้แหม
อืม
ยังอยู่ส่ำนั้น พู้นครับพี่น้อง เห็ดมันปู สีชมพูเต็มอยู่เดี๋ยวให้ก่อนเลาเก็บไปผัดก่อน
อืมฝั่งนู้นเยอะ
เมื่อคืนผัดแซ่บแซ่บ ทางพู้นก็มีครับพู้นเรียงไว้ฮอดพู้น เก็บเก็บไปก่อนเก็บ
แต่ครึ่งถุงแล้ว
เห็ดปวกสองดอกครับ พอได้ตื่มกันกับเห็ดปวกตาบครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เห็ดปวกได้แกงเลยล่ะครับ เห็ดปวกตาบสองดอกแล้วก็เห็ดปวกน้อยจั่งซี้เนาะ นี่ครับดอกหนึ่งครับ เกิดอยู่นอกนอกเอาโลด
อืม
อือ ขาบ่ได้ใช้
นี่
บ่เป็นหยังดอกก่อน มันสิบาดมือ นี่ครับมาพ้อแล้วครับเห็ดปวก หม้องนี้ก็สองดอกครับพี่น้อง ดึงขึ้นเลยก่อนดึงขึ้นเลย ดึงง่ายอยู่ดอกมันเปียกเปียกดินเปียก นี่อีกดอกหนึ่งครับ อืม อืม ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ เสียมเราบ่ได้เอามา ดอกบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
อืมอืม อืม ต้นน้ำ
เละ
เออ
เก็บรัวๆเลยครับพี่น้องครับ ขึ้นใหม่งามๆเลย แบตโทรศัพท์ก็สิเบิดพี่น้องว่าสิชาร์จแบตก็บ่ได้ชาร์จเกิดรัวๆเลย เกิดถี่ๆเกิดถี่ๆสิชาร์จแบตก็บ่ได้ชาร์จครับ เก็บเพลินลืมเบิ่งเวลาครับพี่น้องใกล้สิเที่ยงแล้วบ่ทันได้กินข้าวเช้ากันอยู่ เห็ดปวกครับพี่น้องแบตโทรศัพท์ก็สิเบิดชาร์จแบตก็บ่ได้ครับ มันว่ามีน้ำอยู่ในไอ้สายชาร์จเอ้ยอยู่ในช่องชาร์จก็เลยชาร์จบ่ได้ครับ มาครับพี่น้องมาฮอดเรือนแล้วครับมาเบิ่งครับนี่ ผลงานเราก็ได้เต็มกะตาครับพี่น้องนี่ แต่ตอนที่ตอนที่แบตกล้องแบตโทรศัพท์มันเบิดครับพี่น้องนี่ มีตั้งแต่ดอกตูมๆเลยครับย่างเก็บมานำทางนี่ดอกงามๆก็มีครับนี่ อันนี้ก็เป็นเห็ดปวกขี้ครับเพราะว่ามันโผล่ขึ้นมาตัวตัวมันอยู่ในดินก็บ่ได้ขุดเอาดอกเอามือขุดๆเบิ่งมันบ่เห็นบ่ได้เอาเสียมไปครับเอามีดไปงัดเอามันก็หักนี่ อันนี้ก็ไปงัดเอาเห็ดปวกตาบแล้วครับหัก ค่ะคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ต้นกับไอ้กรด้วยครับ มีกำลังใจในการย่างหาเห็ดต่อไปครับพี่น้อง ไปหากินข้าวแล้วครับว่าท่านได้พากันกินข้าวอยู่ว่าแม่นเที่ยงกว่าแล้วบ่อยู่ในป่าก็ห้าโมงกว่าครับพี่น้อง แต่คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวจังคอยประกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ ลากันไปกับเห็ดสวยๆครับพี่น้อง